สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการใช้งาน ปั้มน้ำรุ่นทำงานกลางวันกลางคืนเบื้องต้นนะครับ เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้วนะครับ สายตรงนี้ผมจะต่อให้แล้วนะครับ เราสามารถดึงออกและเสียบเข้าใหม่ได้นะครับ เป็นสายปั๊มน้ำ2ตัวนะครับ โดยปั๊มน้ำ2ตัวนี้จะสลับการทำงานทุก 30 นาทีนะครับ เมื่อได้รับเครื่องไปแล้วนะครับ จะมีอยู่ 2 ปุ่มนะครับ ให้เรากดปุ่มด้านบนนะครับ จะเขียนว่าเปิดปิดเครื่องนะครับ กดขึ้นมาด้านบนนะครับ จะดูไฟตัวนี้จะแสดงสถานะนะครับ ผมจะกด จะบอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 12.4 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมซึ่งอยู่ในกล่องนี้นะครับ ถ้าแบตเต็มนะครับ จะอยู่ที่ 12.6 โวลต์นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้เราก็เปิดไว้เลยก็ได้ครับ เป็นปั๊มน้ำนะครับ หรือจะเปิด ตอนที่จะใช้งานก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นให้กดปุ่มด้านบน ผลักขึ้นด้านบนก่อนนะครับ เป็นการกดปุ่มเปิด ต่อไปนะครับ สายอันนี้เป็นสายแจ็คจากโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็เอาแจ็คตัวผู้ของโซลาร์เซลล์เนี่ยมาเสียบเข้ากับแจ็คตัวเมียของกล่องนะครับ อันนี้ผมยังไม่เสียบนะครับ พอเสียบแล้วนะครับพันอย่างนี้ อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ จะเป็นรูปแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ และมีการกระพริบ ถ้ามีการกระพริบคือกำลังชาร์จอยู่ แล้วก็แบตยังไม่เต็มนะครับ ถ้าค่าตัวนี้ได้ 12.6 โวลต์นะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่ก้อนที่อยู่ในกล่องนี้เต็มแล้วนะครับ และจะไม่มีการกระพริบของลูกศรนะครับ เพียงเท่านี้แล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับ ต่อไปลูกค้าก็ เปิดการใช้งานของปั๊มน้ำนะครับ ปุ่มนี้ ปุ่มที่2นะครับ จะมีชื่อเขียนมาอยู่นะครับ ก็เปิดไว้ตลอดเลยนะครับ ถ้าเรา ทำอย่างนี้ก็สามารถใช้งานได้ตลอดนะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ข้อแนะนำคือให้หันไปทางทิศใต้ ในมุมที่ 15-30 องศานะครับ จะเป็นมุมที่รับแสง ที่ดีที่สุดนะครับ